ค่ะมื้อนี้นนทิยาก็มาตามแนวทางของแม่น้องณดานะคะ เพิ่นเอาเลขไปเสี่ยงนะคะ เขียนเลขไว้เอาเลขไปเสี่ยงฝันว่าได้ทองกับได้กล้วยสุกนะคะ น่าจะเข้าแล้วนะคะ เลขสองตัวจะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ
แล้วค่อย
อืม
เจอลมก็ว่าอยากนอน
เอาสิแม่อยากนอนคือกันนะนี่ขนาด
เปิดกล้องแล้วเด้นี่
บ่กินยาเลยอยากนอน
เอา เอากินยาเราอยากนอน มาลูกกินน้ำมากก็ปูแล้วก็อยากนอนคือกันนี่นี่มันก็ซึมไปคือกัน
บ่ได้เมื่อวานนี้กลับมาลงมาตลอดกับลูกพี่อ้วกแตกอ้วกแตนไหม
<laughs> เมื่อวานฮะ
เอาเปิดกล้องแล้วได้ป่ะเอาอัน
เมื่อวาน เมื่อวานนี่บ่ได้มา แต่มันมาก็สิทมอยู่
ว่า ว่าหันไหม
อืมคอยกินกินเขา
อาจสิหากแตกหากแตนเหมือนกันเมื่อวาน
<laughs> ลงแต่รถลงพี่ได้บ่ว่าหากแต่แต่
อืม
อืม
เป็นเป็นหอนเอาน้ำไปลงก็มาก็มาเขามาในบ้านก็มานอนเลยเด้
อืม
แม่โทรมาจากเราจังว่าเอาซ้ำนี่ซ้ำนี่แหละคอยไปยังว่าคอยจะมันเป็นยังไหม
อืม
อยู่มันก็เวียนหัวเวียนยังมาจากขี่อยากหักเลยไหม
โอ
ใค้รขึ้นเลยแหละ
แป้งว่าหันเขาเดี๋ยวเงินให้ตัวไป
นั่นใครเนี่ย
อันที่ว่าเขาเจ้าฝากให้น้องระดาน่ะ
บอบอยังจ้ะ
ในพี่ฝากมาให้น้องระดามีแต่
นะครับ
เอฟ ซี ไม่ออกนามไม่ออกนามกับเอ่อแม่เตี้ยนี่ฝากมาแม่เตี้ยหาร้อย เอฟ ซี ไม่ออกนามผู้หนึ่งสามร้อยผู้หนึ่งสองร้อยเป็นเงินพันหนึ่ง
จ้ะ
เป็นหนึ่งพันบ่
เออหนึ่งพัน เพราะว่าถ้า
ก็ช่องช่องช่องพ่อยังเห็นก็มีอยู่เด้มี เอฟ ซี เพิ่นฝากมานะครับมีคุณอมราพรสองร้อยนะครับ แล้วก็คุณ
หนึ่งพันบาทเนาะ
รัชนูนะครับ
ขอบคุณมากๆเด้อค่ะเอฟซี
ฝากให้ค่าขนมน้องระดา
คุณรัชนูคุณรัชนูนี่ห้าร้อยเป็นเงินเจ็ดร้อยบาท ไม่มีเงินสดโอนให้เด้อ
จ้าขอบคุณครับขอให้เฮงๆปังๆเด้อ
อ่าเดี๋ยวจะโอนให้นะครับอ่า
เอฟ ซี เอ้ยปล่อยมีเฮอีกงวดนี่
เจ็ดร้อยบาทนะครับที่ผ่านทางช่องพ่อเฮงนะครับ
ฝันดีอยู่เด้อ เอาเหล็กไปเสี่ยงนี่ฝันดีอยู่เด้อ
บางครั้ง
ฮะ
เอ่อเว้าผ่านคลิปนี้เนาะที่ เอฟ ซี เห็น เอ่อนนทิยากับพ่อเฮงกับแม่น้องระดาปล่อยคลิปไปปล่อยคลิปลงไปคลิปพระอาจารย์ปริศนานะคะ ที่มี เอฟ ซี โอนเงินมาเฮาบ่ได้อ่านชื่อเนาะเฮาโอนให้เพิ่นหลังไมค์แล้ว
ครับ
จ้า
ที่ว่าเฮาก็เลยบ่ทันได้เว้าเรื่องเงินเนาะเอาแต่ตัวเลขมาให้ เอฟ ซี ปล่อยด่วนๆไปเนาะ
ครับ
คอยด่วนๆเพราะว่าเอฟ
ของพระอาจารย์ปริศนา
ซีรอนานเนาะจ้ะเนาะ
เรื่อง
แต่ว่าเงินก็ฮอดมือเพิ่นเบิดแล้วล่ะ
เรื่องเงินบาง บางบางบางครั้งบางคราวนะครับเขาก็บ่อยากอ่านรายชื่อนะครับเพราะว่ามันมีปัญหากับทั้งช่องนะครับ
เสี่ยงกับการช่องปลิวถ้าช่องปลิวนี่ก็ยากเด้เนาะ
ครับคันช่องปลิวไปก็สิยากอีกหนึ่งแอดมินก็สิหมดน้าทำกินนะครับสอง เอฟ ซี ก็สิบ่ได้แนวทางของพระอาจารย์อีกนะครับ
บ่ได้แล้วสิไปเอาน้ำช่องใดเพิ่นมีช่องนี้ช่องเดียวเนาะ
ครับ หลักฐานต่างๆนี่ก็แอดมินก็ได้ส่งให้พระอาจารย์เรียบร้อยหมดนะครับ
บ่มีแล้ว
ได้ส่งไปให้เพิ่นแล้ว ก็ขอบคุณขอบคุณเด้อพี่น้องนะครับผมที่
คันไล่หน้าไล่หลังพระอาจารย์ก็สิก็สิเว้าอันนี้เนาะไล่หน้าไล่หลังมันก็สิได้หลักแสนกว่าบาทอยู่แล้วเนาะลุงเนาะงวดนี้เนาะ
ร่วมทำบุญกับเพิ่น อืมได้ทำบุญเพิ่นจะได้เฮ็ดได้สร้างอยู่ดอกครับ
เพราะว่าเพิ่นให้ล่างให้ล่างออกบนเนาะ
อืมเพราะว่าเพิ่นก็เน้นตารางพระอาจารย์ก็ได้
หกหาเนาะ
ล้างอย่างเดียวเม็ดเดียวฟันธงเม็ดเดียวขอรอ
นะครับ อืม เพิ่นก็มั่นใจของเพิ่นเนาะ
แล้วคลิปนี้เฮาตั้งใจว่าสิถามแม่น้องระดาบ่ลุง
ก็ว่าสิถามอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวอัน พอเฮงขอโชว์นี่เด้อเพราะว่าคลิปอาจารย์ปริศนาบ่ได้โชว์ให้เบิ่งนะครับว่าโอนเงินให้เพิ่นไปนี่นะครับ พอเฮงนี่ส่งทางรายชื่อนะครับส่งทางรายชื่อ นะครับไปให้เพิ่นแล้วก็ ส่งไอ้นี่ไปพร้อมนะครับ นี่นะครับ ชัดเจนมาเนาะนะครับ แต่ว่าบ่โชว์หลายนะครับเด้อโชว์หลายบ่ได้นะครับ นี่ส่งรายชื่อกับยอดไปให้เพิ่นเรียบร้อยนะครับ เด้อเอานนทิยาถามแม่น้องนาดาเพิ่นว่าจั่งใด
ได้ยินแม่น้องระดาเพิ่นว่าเพิ่นเสี่ยงเลข เสี่ยงแล้วเพิ่นฝันดีได้ทองอะนะก็เลยข้องใจเลยขอตั้งกล้อง
เออฟัน เออฟันว่าได้ทอง
อืม
แต่ว่าได้เสียนหน่อยพี่น้องบ่แม่นเสียนใหญ่หรอก
เขียน
น้อยส่ำ
เป็นครับ
น้อย
ใดเส้นละบาทหรือสองบาท
โอ้ยประมาณสลึงหนึ่งอะประมาณนี้แหละแต่มันเป็น
อืม
อืม
ซอยอะนะมันเป็นซอยแบบว่าเขาเรียกยังไงเป็นแฟชั่นอะนะเป็นตัวตรงซื้อจี้มันเป็นตรงซื้ออัน
อืม
ตรงซื้อพวก A B C D อย่างเงี้ยจ้ะมันเออ
อ๋อแต่ว่าเป็นสร้อยทอง
อืม
มันเป็นสอยทอง
อืมอืม
แล้วก็พันเอาไว้ยายาเนี่ยยาแดงเหมือนเอากล้วยมาให้ไม่ได้คนเอาของมาให้ไหม
บ่
แม่
แต่ก็ฟันดีเนาะข่อยว่า
ในฝันได้กล้วยแล้วก็ได้ทอง
แม่นจ้ะ
เลขเอาไปเสี่ยงได้ยินว่าเสี่ยงเลขหางเดียวเลขของใจก็ขอตั้งกล้องเสี่ยงตัวใดเพื่อ เอฟซีไปซื้อ
เสียงแปดหนึ่ง
เสียงแปดหนึ่ง
หนึ่งจ้ะ
แปดหนึ่งเลข เอ่อ
เด็กคนเทียนเพิ่นบอกหาหกไหมจ้ะก็เลยลองเสียงเบิง
อ๋อเลข เลขพ่อผู้คนเมานั่นบ่
จ้ะ
โอ้เอาเลขเอาเลขคุณพ่อน่ะมาเสี่ยง
อืม เอาเลขแปดหนึ่งไปเสี่ยงฝันว่าได้
แปดหนึ่งกับเจ็ดแปด
กับ
กับเจ็ดแปดเสียงสองตัวสองคู่
เสี่ยงสองตัวคือตัวเดียว แปดหนึ่งกับเจ็ดแปด
จ้ะจักตัวได้สิเขาพี่น้องเอ้ย
เอาเลขแปดหนึ่งกับเจ็ดแปดไปเสี่ยง
แล้วก็ฝันว่าได้ทอง
อืมฟันตำแรกว่ายาเอากล้วยมาให้ก่อน
กับกล้วย
กล้วยซุกได้ซุกก็ลามไม่ได้พี่น้องเพิ่นเอามาให้บัดนี้ว่าได้ไปได้เป็นได้ไปร้านทองแล้วไปเลือกเลือกเลือกทองแต่ว่ามันเสียนประมาณสลึงหนึ่งนี่แหละทองนะโอ้ยเราเสียนใหญ่หรอกความฝันนะฝันแต่แม่แต่บ่ได้ฝันหลายหรอกแต่สะดุ้งตื่นเพราะว่า
อืม อืม ฝันได้ทองก็ได้กล้วย
จ้ะ
ฝันดีได้เนาะลุงเนาะ
อ้าลมนี่ ลมแห้งเด้อพี่น้องจะสิรับข่อยก็ได้
ฝันดีต่อกัดฝันว่าได้ท้องนี่สุดยอดเลยเด้
ว่าแม่น
งวดที่แล้วยังฝันเนาะฝันว่าได้ทอง
แม่น
ได้กล้วยเอางวด
งวดที่แล้วก็เข้าทั้งบนทั้งล่าง
งวดมังหันเพิ่นกับฝันว่าได้กล้วยได้ทองคือกัน
เอาลองเสียงเบิ่งว่าคำว่า
ก็บ่รู้ว่าสิเข้าอันใดนะ
เออก็เลยว่าลองเสียงก็ได้อะไรก็เลยเขียนไว้ไหมพี่น้องเขียนไว้แหละอัน
อืม
เสี่ยงแค่สองตัวนี่บ่
ถูกฝัน แม่นจ้ะ
แปดหนึ่งกับ
กับกับเจ็ดแปด
เจ็ดแปดตัวส่วนตัวแม่น้องระดามักตัวใดเลขนั่นนี่
มาเจ็ดแปดมาแหง
ถ้าเห็นเหตุและผลเจ็ดแปดเป็นหยังคือมัก
ฝันฝันว่าอันอันนี้ลุงเฮงก็พี่น้องเว่าความมาคือลุงเฮงบ่ได้มาเมื่อวานนี่ลุงเฮงบ่ได้สัมผัสนำฝันว่าเอ่อฝันว่าได้ไปยังกับหญ้าแดงนี่แหละ
อืมบ่ได้สัมภาษณ์ฟัง เว้าสู่ฟังแหน่เอฟ ซีเพิ่นยังบ่รู้จัก ครับ
ไปกับหญ้าแดงกับลูกเพิ่นไปอยู่หน้าเพิ่นปู้หน้าอยู่เพิ่นเขื่อนเพิ่นไหมจ้ะ
ครับ
จ้ะก็จะมีงานยังในความฝันว่ามีเขากินข้าวกินยังไหมจ้ะแล้วมีแม่ยิ่งผู้หนึ่งยางเขามา แต่ว่าแต่แปลกก็คือว่าเพิ่นหันนางหันข้างๆให้บ่ได้หันหน้าให้เฮานะ
อืม
เพิ่นบ่แม่นคนแต่เพิ่นบ่สู้หน้า
แต่ว่าแน่เบิ่งก็ก็บ่มีก็บ่แม่นคนรู้จักข่อยดอกข่อยก็เลยถามยาว่าเจ้ารู้จักบ่แม่ยิ่งผู้นี้ยายาก็ว่าบ่บ่จักเพิ่นว่าจังซี่แหมแล้วแม่ยิ่งเลยว่าบ่มีผู้ใดจักข่อยดอกข่อยเป็นผีระว่าจังซี่แหมจ้ะ
อืม
เราว่าเราเป็นผีมาบอกอันเราเรามาบอกเลขพร้อมเด้
แล้ว
แต่ว่าเจ็ดแปดมันเป็นทะเบียนทะเบียนบ้านทะเบียนทะเบียนบ้านที่ข้อยไปกินข้าว
เลขบ้าน
ตัวแดงเจ็ดแปดตัวแดงเลยมันเป็น
อ๋อ
เขาเจ้าติดเลขบ้านไว้เลย
อ่าติดแนมแนมเป็นเลขบ้านเลยตัวสีแดงเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
ตรงอันนี้ค่ะ
นี่แหละเหตุและผลที่เอาเจ็ดแปดมาเสี่ยง
อืมก็เลยก็เลยคิดว่าเจ้าของก็เพิ่นแล้วพี่เพิ่นให้เจ็ดห้าแม่นบ่แต่ข้อยเพิ่นมักมักมักเจ็ดแปดไหม
อื ม
อ๋อ เลขเลขผีบอกเจ็ดห้า
เออเพิ่นบอกเจ็ดห้า
ในคลิปนั้นเนาะที่เขาลงไป
แม่นจ้ะเพิ่นบอกเจ็ดห้าถ้าออกเจ็ดห้าแล้วมาในเด้อไม่อันไปเฮ็ดสังฆทานให้ข้อยเด้อข้อยซื้อจันหอมข้อยซื้อจันหอมบุญล่าแล้วบอกนามสกุลพร้อมเด้
เลขผีจันหอม
อืมเฮ็ดสังฆทานให้ข้อยเด้อเพิ่นบอกเพิ่นบอกให้เฮ็ดสังฆทานให้
นามสกุลพร้อมเนาะ
แม่นบอกนามสกุลพร้อมไหมจ๊ะ
นามสกุลบุญล่า
ประมาณสามสิบกว่าๆแหละมันยิ่งนั่งท่านแก่บ่ได้ดอกจ้ะแต่แต่ว่าหนูก็บ่เคยเห็นถามย่าย่าก็บอกบ่เคยเห็นเพิ่นเลยบอกว่าเจ้าบ่เคยเห็นข้อยดอกข้อยเป็นผีแล้วว่าจั่งซี้แหม
อืม
ปาดคือเว้าได้คักแท้
เนาะคือเว้าคักแท้
จ้ะ
ผีบอกเลขเจ็ดห้าหางเดียว คันเลขออกเจ็ดห้าให้ไปทำบุญให้เพิ่น ผีซื่อจันหอมบุญล่า
จันหอมบุญหลาบอกนามสกุลพร
นามสกุลนี่มันมีอยู่ในบ้านนี้ได้ล่ะ
เบิดคุ้ม
แม่นบ่
เบิดบ้านคำหมดแก้วนี่บุญหลานี่หลายคักไว้พี่น้อง
นะคะ ตาเลขเลขแม่น้องระดาไปเสี่ยงนี่คือเลขแปดหนึ่งกับเจ็ดแปดที่ว่าเลขบ้านฝันว่าได้ไปนั่งกินข้าวอยู่บ้านเลขที่เจ็ดแปด
แม่นจ้ะ สองคู่นี่จักได้อันใดสิเข้า
เสี่ยงแล้วฝันว่าได้ทองก็ได้กล้วยนะแต่ว่าเลขผีที่ฝากมาลงว่าคันเลขออกเจ็ดห้านี่ให้ไปทำบุญให้เพิ่นผีเพิ่นชื่อจันหอมบุญล่า โอ้ยมันเหมือนบ้านได้นามสกุลบุญล่านะ
มันเบิดบ้านเด้แต่ว่าแบบคำนามสกุลบุญหลานี่เบิดคำเมืองแก้วเลยล่ะสิไปสอบถามก็ยากแต่ว่าสิพี่เนี่ยก็เพิ่นก็อายุหลายดอกประมาณสามสิบกว่าๆดอก
แต่ว่าตัวเลขที่เสี่ยงที่ว่าได้ทองได้กล้วยคือแปดหนึ่งกับเจ็ดแปด
จ้ะ
เจ็ดห้าบ่ได้เสี่ยงบ่
บ่ข้อยว่าที่แรกข้อยสิเสี่ยงคู่เดียวเด้
บ่
แล้วจะคิดจะได้ไปเขียนสองคู่แล้วเอาไปนอน
แล้วมื้อใดสิเสี่ยงเจ็ดห้า
เดี๋ยวมื้อแลงแต่ก็บ่แน่นอนเด้บางทีเสี่ยงก็บ่ฟันเด้
อืม
คือเลขน้องกระดางวดที่แล้วนะ
อืม
หกห้าก็บ่ฝันเนาะ
หกห้า เก้าห้าทั้งทั้งลอตเตอรี่บ่ข้อยเอาไปเสี่ยงก็บ่ฟันเงียบกิ๊บผัดมัน
อืม
อืม
ผัดมันผัดมาออกไหม
เนาะ
แต่ว่าก็เว้าเว้ากันตามตรงเนาะ
คือมันก็บ่
หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันเด้แปดหนึ่งกับเจ็ดหนึ่งอาจจะเป็นตัวเดียวกันเลยเด้
อืม จากแล้วอันนี้ก็บ่รู้
ก็บ่แน่เนาะ
เนาะ
เนาะเออ
บ่แน่
แม่นอยู่จ้ะ
ตามตำราเพิ่นว่าว่าเพิ่
อืมแม่นๆ
เลขเลขเจ็ดกับเลขหนึ่งมันเป็นเลขคล้ายๆกัน
นก็ว่า เจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันเพิ่นว่า คันว่าเจ็ดหนึ่งโอ้ย
คือคือ
แปดหนึ่งกับเจ็ดแปดมันตัวเดียวกันนะ
คืองวดอันที่มันออกหกเจ็ดน่ะข้อยเสี่ยงเมื่อคืนแรกข้อยก็บ่ฝันเงียบซีรีอยู่
อืม
แม่น
บัดบ่ฝันมันมาฝันคืนสุดท้ายพี่แหมคืนเลขคือมื้ออื่นมาสิเลขสิออกจังมาฝันบ่ได้ทองจังซี้แหม
เออ อื
เลขงวดงวด
คือมันบ่
ม
หกเจ็ด
แน่นอนเด้ความฝันความเสี่ยงเรานี่ก็เดะ
คือ
บ่ว่าเสี่ยงปุ๊บฝันปั๊บบ่แม่น
แม่น
เพิ่นอาจสิมา เน้นให้บัด บัดสิเป็นโชคลาภเลยเนาะ
แม่นแต่ช่วงช่วงที่มันออกหกหกเจ็ดข้อยก็เอามาเสี่ยงเสี่ยงสองคืนก็บ่ฝันเงียบซีรีอยู่บ่มี
มื้อที่เฉลยเลย
บางครั้งก็มาฝันทีหลัง
อิหยัง อือบัดบ่ฝันทีหลังว่าเจ้าของได้ทองเส้นบักใหญ่สองบาทน่ะแหม
อืม
เอาแล้วเมื่อคืนนี่ฝันว่าได้ทองกับ อ่าได้กล้วยนี่ ตอนเวลาใด
ลุกมาลุกมาได้สี่ทุ่มเนาะ นอนประมาณสี่ทุ่มกว่าๆ เพราะว่ามามาตอนเย็นข่อยนอนข่อยนอนไวอยู่เมื่อวานข่อยกินยาเนาะกลับมาข่อยกินยานอนประมาณสี่ทุ่มกว่าๆไหมนึกได้เออเอาเลขเสียงก่อนนะ
อืม
ก็เลยมาจดไว้แล้วก็เอาก็เอาใส่หมอนแล้วก็นอนไปเลย
บัดนี้ไปฝันตอนไหนบัดนี้
เออ ไว้ฟันรอๆประมาณตีสี่กว่าๆเด้อ
ตีสี่จังมาฝัน
อืมเพราะว่าข่อยลุกลุกมาข่อยหูเมือมาไหมข่อยก็เลยกดเบิ่งโทรศัพท์โอ้ตีสี่กว่าเกือบตีห้าเลยไหมไว้ไงเอาฟันตอนเช้าซะ
อืม
ฟันตอนเช้า
อืม
ดีเด้อเนาะฝันเราสิแกล้งดี
จ้ะ
เขาเจ้าว่าฝันขอนสิแกล้งกับฝันตอนตีสี่ตีห้านี่ไปเขาเจ้าว่าแม่นเด้
อืม
มัน
มันว่ากันฝันแต่เวียนนี่เพิ่นว่าผีหัวหลอน
ตามตำราเขาจะว่าฝัน
โยกผิวร้อนข่อยก็พอแล้วเห็นบอกงวดก่อนนะสามแปดนะ
อืม
โอ้ยข่อยยังบอก เอฟ ซี ถามข่อยยังบอกสามแปดสามแปดข่อยมักเนาะ
เพิ่นฝันเวลาใดอันสามแปด
อันนั้นตีสองบอกตีเอ้ยตีสองหรือตีสามข่อยจำบ่ได้ละ
เนี่ยครับก็ก็เป็นนั่น
ก็ก็บ่เข้า
อืมก็บอกเขาพี่พี่พี่
อยู่นะ บ่เข้าเนาะสามแปดเนาะ
พี่หัวร้อนข่อยว่ะ
มันเวลาใดก็ซ้ำนะพี่น้องมันมีผีจริงผี
อืม
ลงจนยางเดียงเนาะสามแปด
ปลอมเนาะ <laughs> อ้าวพี่น้อง
พอยังแหงยางเดียงหมู่นี้สามแปด
คลิปนี้แม่น้องระดาวเลขไปเสี่ยงไว้คือแปดหนึ่งกับเจ็ดแปด
มันนี่ตั้งใจว่าสิมาให้อยู่ให้บ่ลงดอกเอ้าได้ตัวไม้ไปแล้วก็
สามสามแปด
แปดหนึ่ง
เอาตัวไม้นี่แหละ
แปดแปดหนึ่งกับเจ็ดแปดนะคะ เพิ่นฝันว่าได้ทองกับได้กล้วยสุกนะคะ แล้วก็เลขผีฝากมาลงเนี่ยคือเจ็ดหาถ้าเลขออกเจ็ดหาเนี่ยไปทำบุญให้ผีผีชื่อจันหอมบุญล่านะคะ
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเสียง
จำจำฮอดชื่อผีได้พี่น้องเอ้ย
อืมเอาเพิ่นบอกเนาะเพิ่นบอกก็จำได้
เพิ่นเพิ่นบอกเลยแม่นบ่
แม่น
บอกเลย
ข่อยซื้อจันหอมบุญลาเด้อคำเลขออกมาแล้วไปเฮ็ดสังฆทานของข่อยเด้อ
อืม อื
โอ้ยเขาเป็นเรื่องจริงของสิถามอยู่เจ้ามาตัวข่อยบ่แม่นบ่
ม อืม
อืม
พี่ง่วงงวดก่อนก็หามเสลียงมาพุ่นน่ะ
เนาะเอาบ่เข้าเนาะบ่เข้าเนาะ
สามแปดโอ้ยข่อยก็ยังว่า
นั่งเสลียงมานี่แหละก็ลุงก็มั่นใจว่านั่งเสลียงนี่เจ้าเมียง
เออ แม่นเนาะ
เออมันเจ้า
คักๆคือว่าอยู่
เออ
เมืองเนาะ
อือ
เอากระคักของข่อยยังขีดไผถามเขามากสามแปดสามแปดข่อยว่า
อันเลขอันผีงวดอันน้องยาน่ะให้ศูนย์เจ็ดเก้ายังมาออกสามตัวท้ายงวดนี้อยู่เด้
อืม อืมออกสามตัวถ่าย
อืมมันบ่
ที่เอฟ ซี เพิ่นฝากเงินมาเนาะ
อืม
นั่นล่ะพี่น้องเอ้ยมันบ่แน่นอนดอกอีหยังก็ได้
ทำบุญให้
แม่นบางทีเขาตั้งใจเสียงกับบ่ฟันคืนเขาเสียงบ่
นะครับ อยู่กับดวงของเราอยู่
อ้าว
ฟัน
กับ
ขอบคุณแม่น้องระดาหลายๆเด้อ
โชคของเรา
จ้า
ค่ะ ที่ให้แนวทางให้ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของแม่น้องนาดานะคะ
ครับให้เฮงๆปังๆนะครับเด้อ